เฮ้ย stream แล้วทุกคน <laughs> เอ้า เอ้า หนูเกิดพร้อมใครวะเนี่ย อ๋อ เมื่อกี้เราตาย เราก็เลย กล่องเราหาย พี่ เออ พี่ หนูเกิดใกล้พี่แก้ม ไม่ใช่ อุ้ยมันมีคุมเครื่อง พี่ หนูอยู่เครื่องบนบ้านนะ จุก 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 อ๋อ เฮ้ย มันอยู่ล่างบ้าน ชี้พี่ มันอยู่ล่างบ้านไอ้เชี่ย พี่ อุ๊ย ชิบหาย พี่ พี่เพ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  รับ ไว้นะ อยู่ไหนวะ อุ๊ย เธอ เราขอเล่นก่อนได้ไหม ไม่ อยู่ข้างบ้านเลย เฮ้ย วิ่ง ไม่ อยู่ข้างบ้านเลย เอา โอ้โห มันอยู่กับใครอ่ะ พี่พัด อุ้ยเกือบ อุ้ย มีโทเทมด้วยเหรอ แขวน ว้า <laughs> ใครอ่ะ บาร์บีคิวปิ้งย่าง อร่อยจริงตัวจริงเรื่องปิ้งย่าง ไอ้เหี้ยอยู่นี่ เฮ้ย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 โอ๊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 ย โอ๊ย มาพี่ หนูช่วยแล้วใครก็ไม่รู้ เอ้าเดี๋ยว เมื่อกี้หนูอุ้มไข่อ่ะ เอาเหรอ กำลังวิ่งไป พี่ วิ่ง โอ้ยเดี๋ยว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 พี่มันตามหนูมันตามหนูมันตามหนู โอ้ยชิบหาย พี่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  อยู่นี่อ้าว หนูโดนแขวนหนูโดนแขวนอยู่ไหนวะไกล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 ไหมไม่ไกลไม่ไกลเท่าไหร่หรอกโอ้ my god no โอ้ ใจเย็น stage นี้นี่เรายังต้องกด spacebar อยู่ไหมอะ โอเค แอะ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย เออ โอ้โห ให้เกียรติคะแนนด้วยค่ะ โอ้โห โอ้ยมันไม่ได้อยู่ตรงหนูอะพี่แก้มมันไม่ได้อยู่ตรงหนูนะ โอ้ดูเครื่องดิ โอ้ นี่เราซ่อมเสร็จหรือยังอะ ใครอะ เพื่อนเหรอ โหมันไกลมากเลยพี่อยู่ใกล้ปะ เฮ้ยมันวิ่งสวนหนูไป มันไม่เห็นหนู แต่มันมีบาร์บีคิวเครื่องปิ้งย่างใช่ไหม ไม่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  ไม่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  ชิบหายมาแล้ว แถวนี้มีตู้ไหมอะ โอ้ยพี่หนูโดนอะไรอีกแล้ว พี่ไม่นะ อ๋อ บายพี่ พี่ขอให้พี่ใช้ชีวิตอยู่ในโลกแห่งความจริง <laughs> สุดๆโอ้พี่อยู่ในตู้ ใครอยู่ในตู้อะ พี่แก้ว <laughs> พี่แก้ววิ่งอยู่มันอยู่แถวเพื่อนอะ เพื่อนอยู่ในตู้ มันมาแล้วพี่ นั่นไงข้างหลัง ใช่ปะ นี่ไง โอ้ ไม่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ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  ลุ้น โอ้ยโทเทมไฟ พี่มันจะปล่อยพี่ปะมันจะปล่อยพี่ปะ มันปล่อย โอ้ย เอ้าพี่ไม่กดเหรอ เพื่อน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 จะไปช่วยพี่ไหม เฮ้ยมันสตันหนึ่งทีมันกำลังวิ่งไป พี่ มันจะวิ่งไปช่วยพี่เปล่าวะ เฮ้ยเอาว่ะเพื่อนจุกหลบหนึ่งทีเพื่อนจุกหลบ ไม่เพื่อนตายแหละพี่ เฮ้ยเพื่อนหลุดเอาว่าเพื่อนหลุดแต่เพื่อนอยู่เป็นเม็ด <laughs> ไม่ได้ก็ ไม่มีอีกแล้ว See you again on yesterday. ต้มมาม่า ปกติ โอ้โห <sighs> เสียงแหบเสียงแห้งกันไปเลยครับ อัพเจก เอาหมดไม่พอ เล่น เล่นเจค โอ้โหเจค เอาไปเล่นตัวนั้นก่อนก็ได้ เอาพี่พัดมาแล้วอ่ะแต่ว่าพี่พัดไม่เปิดไมค์ พี่พัด ได้ยินทุกคำเลย อุ๊ยใครกล้าเมานะ ใช่ใครกล้าเมา <laughs> โอ้โห